สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการเปิด Messenger Facebook Dark Mode นะครับซึ่งเป็นโหมดที่จะทำให้เราใช้งาน Facebook Messenger ในโหมดกลางคืนได้ก็จะได้เป็นโหมดกลางคืนที่มันสบายตากว่านะฮะให้เราเลือกที่ห้องสนทนากับเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับแล้ว ให้ส่งรูป อีโมจินะครับที่เป็น พระจันทร์เสี้ยวนะครับก็ถ้าใครไม่เจออีโมจิพระจันทร์เสี้ยวก็เลือกที่หมวดอีโมจิมานะครับแล้วลองพิมพ์ค้นหาคำว่า moon นะครับ เมื่อเลือกคำว่า moon แล้วนะฮะเราก็ส่งพระจันทร์เสี้ยวไปนะครับ นี่นะฮะ กดส่งไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะพอส่งไปถ้ามันขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะก็แปลว่าเปิดโหมดสีเข้มเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีข้อความ โหมดสีเข้มโผล่ขึ้นมานะฮะเราก็กดแตะไปเลยนะฮะนี่กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะก็จะมีโหมด dark เพิ่มขึ้นมานะฮะเราก็แตะไปนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นโหมดกลางคืนแล้วส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ พิมพ์พระจันทร์เสี้ยวไปแล้วมันยังไม่ขึ้นเป็นพระจันทร์หล่นลงมาจากหน้าจอนะครับให้ไปอัปโหลดตัว Messenger Facebook ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับหรือจะให้ดีก็ลบ ออกจากเครื่องไปก่อนนะฮะแล้วก็โหลดใหม่จาก Play Store ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแต่ถ้าใครทำทุกวิธีแล้ว ยังใช้งานไม่ได้นะฮะก็คงจะต้อง รอนะครับรอทาง Facebook อัปเดตนะฮะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสามารถใช้โหมดนี้ได้อยู่แล้วนะครับก็หลังจากที่ทำตามเทคนิคนี้นะฮะก็โอเคขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ